สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องจะมาสาธิตวิธีการทำไส้เค็มนะคะ แบบที่เป็นมะพร้าวขูดขาวแบบนี้นะคะ ให้ดูกันก่อนมะพร้าวขูดขาวแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวที่เราสั่งซื้อได้ที่ตลาดนะคะ ตลาดสดต้องไปช่วงเช้าๆนะคะ ที่นี่นะคะที่หน่องอยู่ก็ใกล้ๆกับตลาดสำโรงนะคะ ข้างๆ Imperial World สำโรงนะคะ เราไปสั่งแม่ค้าเขานะคะอ่ะให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่ง เราจะต้องให้เขาปอกเปลือกนะมะพร้าวถ้าเป็นมะพร้าวคั้นเนี่ยส่วนใหญ่เขากระเทาะแล้วเนี่ยจะมีผิวดำๆนะคะ ติดอยู่ที่เนื้อตัวเนื้อมะพร้าวเขาเรียกว่าเขาก็จะบดปั่นของเขาในเครื่องเลยนะคะ แต่เราจะให้เขาเรียกว่าปอกเปลือกดำๆออกนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เพื่อมาทำไส้เค็มนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ตัวที่อุปกรณ์ต่างๆ ที่เวลาเราทำที่อเมริกาเนี่ยไส้เค็มหน่องก็จะใช้ก้านผักชีเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ารากเนี่ยก็ค่อนข้างจะหายากแล้วรากผักชีถ้าหาได้ก็จะเป็นที่เราเก็บแช่แข็งไว้ แต่วันนี้นะคะ รสชาติจะต้องสดหอมอร่อยกลมกล่อมแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราใช้รากผักชีแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นรากผักชีสด เดี๋ยวเราจะใส่ทั้งหมดเลยนะคะ6รากที่เราได้มา ก็มีหัวหอมแดงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆจะดูสูตรจากอันเดิมได้เลยนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนมะพร้าวขูดเส้นเป็นมะพร้าวที่เขาเรียกว่ามะพร้าวคั้นนะคะ กระเทียมค่ะ แล้วก็พริกไทยหน่องก็ได้มา2ยี่ห้อนี้นะคะพริกไทยขาวกับพริกไทยดำก็หาซื้อได้ตามตลาดในประเทศไทยหน่องก็ไม่สำคัญที่ยี่ห้อนะ ก็โอเค ส่วนน้ำตาลที่เราผัดนะคะ กับเกลือหน่องไม่ได้เอามาขึ้นโต๊ะนะ ไม่มีโต๊ะเล็กมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะมาทำนะคะ หน่องจะเตรียมเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามาผัดไส้กันนะคะ วันนี้เราจะเทสเตานะคะหน่องสั่งเตามานะคะ เป็นเตาแบบเดี๋ยวหน่องให้เพื่อนๆดูเตานะคะ นี่นะคะ เตาก็จะเป็นแบบที่ไม่เป็นเทฟลอนนะคะ เขาจะเป็นแผ่นเหล็กนะคะ เราจะมาเทสกันว่ามันใช้ได้ไหมเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็รุ่นนี้ก็สั่งมาจากในเว็บไซต์นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากทราบรายละเอียดก็สามารถสอบถามได้นะคะหน่องก็แนะนำได้เนาะก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบทำขนมเบื้องนะคะ ในประเทศไทยดูสูตร ดูมะพร้าวขูดขาวที่แตกต่างกันจากที่เราเคยทำนะคะ ว่าเขาจะมี texture เป็นยังไงอร่อยกลมกล่อมเหมือนเดิมไหมแต่สูตรเดิมนะเพื่อนๆสามารถดูสูตรได้เดี๋ยวน้องแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ส่วนของก้านผักชีนะคะหน่องก็ยังติดอยู่นะคะ หมายความว่าอย่างที่อเมริกาที่หน่องทำเนี่ยไส้เค็มอ่ะหน่องก็จะมี ก้านผักชีใส่เข้าไปด้วยหน่องก็เลยหั่นนะคะ เพื่อให้เขาได้กลิ่นได้สี มีสีเขียวๆปะปนนะคะ นอกจากใบ มะกรูดที่หน่องหั่นไว้นะคะ นี่นะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ก็เป็น เรียกว่าเป็นแบบ ปรับเนาะได้ทั้งรากผักชีสดๆ ได้ทั้งตัว ก้านผักชีด้วยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดที่หอมๆนะคะ ใบมะกรูดที่หอมๆหอมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสดใหม่เลย โอเค เดี๋ยวเราจะ ผัดกันเลยค่ะ ไส้เค็ม สูตรนี้น้องจะอาศัยน้ำมันเล็กน้อยนะคะเราจะเจียวให้ เครื่องหอมเลยนะคะ เครื่องที่เราตำไว้ ใช้ไฟกลางนะ น้ำเหมือนเดิมนะคะ ประมาณเศษ1/4นะคะ เศษ1/4หน่องจะเติมน้ำนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ วันนี้เราได้น้ำตาลทรายที่เป็น สี ไม่ขัดสีนะคะ น้ำตาลทรายขาวไม่ได้แบบขาวจั๊วะนะคะ เขาจะเป็นแบบน้ำตาลทรายสีค่อนข้างจะเข้ม ก็ เป็นชนิดที่แบบว่า ในประเทศไทยหาซื้อได้ง่ายนะคะ น้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสี จะต้องดูก่อน เนี่ยค่ะ ได้มาแบบนี้นะคะ ยี่ห้อนี้แหละวังขนายเนาะ ก็มีน้ำตาลทรายแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ น้ำตาลทรายขาวก็ใช้ได้นะคะ อ่ะเราก็เคี่ยวเขานะคะ ให้เขาเรียกว่า งวดนะคะ ให้ นี่ค่ะ เริ่มหยดแบบ ไม่เร็วแล้วนะคะ หยดแบบไหลแบบช้าเนี่ยพอละ เราก็ใส่ตัวนี้เลยมะพร้าวนะคะ ตามด้วยตัวก้านผักชีที่หน่องหั่นไว้นะ ใส่เข้าไปเลย ตัวมะพร้าวตัวนี้เขาจะขูดแบบมะพร้าวคั้นน้ำนะคะ เขาก็จะฝอย ค่อนข้างจะฝอยแบบว่า เหมาะกับทำขนมเบื้องชิ้นเล็กๆพอดีคำนะคะ แต่ถ้าจะทำชิ้นใหญ่ๆก็อาจจะปรับเป็นมะพร้าวขูดมือนะคะ แบบที่ตามสูตรที่หน่องให้ไว้ อันนี้ก็ อิงจากสูตรเดียวกันนะคะ แค่เปลี่ยนเนื้อมะพร้าวเท่านั้นเอง กลิ่นหอมมากค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ ผัดสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยปรุงพริกไทยกับใบมะกรูดนะ ช่วงท้ายๆนะคะ ก็ช่วงท้ายนี้หน่องก็โรยพริกไทยนะคะ กับ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ แล้วเราก็จะ ลดไฟให้อ่อนลงมาอีกหน่อยนึงนะคะ เพื่อจะ ให้เขาคุมอุณหภูมิ เพราะตอนนี้เขาเริ่มแห้งแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟกลางแล้วนะคะ ลงมาอ่อนๆ ก็ต้องผัดกันไป จนกว่าเขาจะแห้งดีนะ เป็นอันจะใช้งานได้ถ้าเขาแห้งดีนะคะ เพราะถ้าแห้งไม่ดีมันจะชื้นเกิน เนี่ยค่ะ ก็หน้าตาน่ากินนะคะ เดี๋ยวเราไป รอดูขั้นตอนการ ทำขนมเบื้องกันเนาะ เดี๋ยว คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวน้องจบเท่านี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู วิดีโอต่อไปนะคะ ที่ทำขนมเบื้องที่เราจะทดสอบเตากันนะคะ เตาที่เราซื้อมานะคะ ข้อดีของน้ำตาลทรายที่เป็นไม่ฟอกสีนะคะ เราจะได้สีของไส้ขนมที่ ค่อนข้างจะไม่แหลมมากนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้มันกุ้งมาผัดเนาะเราทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แบบไม่ได้ใส่กุ้งนะคะ แบบกินเจกินได้นะคะ ทานเจนะคะ ทานเจนะ กินได้ แบบ คือเราจะไม่ใส่แบบเนื้อสัตว์เลยนะ ในตัวไส้นะคะ เนี่ยค่ะ สีสวยมากๆเลยค่ะ ก็ เพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์กันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้หน่องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ก็ไปแล้วละค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปวิดีโอนี้หน่องก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ